อำเภอปากพะยูนร่วมกับเทศบาลอำเภอปากพะยูนจังหวัดพัทลุงขอเชิญร่วมงานประเพณีลากพระและการแข่งขันเรือพายชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาดูในส่วนของรายละเอียดในส่วนของอื่นๆกันบ้างนะครับในตอนนี้ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับเหมือนที่บอกไปในหลายๆเทปว่าเทปหลักๆเนี่ยเราจะออกอากาศกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมและหลังจากนั้นช่อง YouTube อื่นๆนั้นเนี่ยจะนำเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งในหลายๆช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ คุณผู้ชมสามารถที่จะฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า รวมไปถึง การร่วมกันลงโฆษณาก็ได้เช่นกันนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า แล้วก็ในส่วนของการฝากข่าวอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆเนี่ยอันนี้คือผมประชาสัมพันธ์ให้ฟรีๆสำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับรวมไปถึงข่าวอื่นๆก็ได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นงานศพงานบวชงานแต่งงานเลี้ยงน้ำชางานขึ้นบ้านใหม่ครับอันนี้คือฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยหรือจะเป็นในส่วนของข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องเดือดร้อนนะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้ช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะแจ้งข่าวกันมาได้เลยนะครับแล้วผมก็จะมีทีมงานเข้าไปดูแลเก็บข้อมูลแล้วก็นำเรื่องไปสู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันต่อไปนะครับหน่วยงานราชการไหนที่มันปล่อยปละละเลยแล้วก็ค่อยด่าประจานหน่วยงานราชการนั้นๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือในส่วนของข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆที่คุณผู้ชมสามารถที่จะฝากข่าวกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือจะฝากข่าวไว้ที่ร้านสลุคคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามะนังก็ได้เช่นกันครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปเอารายละเอียดมาแล้วก็นำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยจะมีในส่วนของการโพสต์ประชาสัมพันธ์ในส่วนของสื่อโซเชียลอื่นๆทั้งของบ่าวจอมเน็ตซิมทั้งของร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับก็มีอีกเยอะแยะมากมายที่เป็นสื่อโซเชียลอื่นๆนะครับพร้อมที่จะดูแลประชาชนกันในเรื่องของข่าวงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆอะไรแบบนี้นะครับพร้อมที่จะดูแลคุณผู้ชมกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานที่เกี่ยวกับ งานอาสางานจิตอาสาต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะส่งข้อมูลมาได้เลยเช่นกันนะครับติดต่อโฆษณา ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า สามสิบ เทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองหรือจะเป็นการแบ่งเป็นเทปเทปก็เทปละหนึ่งร้อยบาทก็สามารถที่จะร่วมกันพูดคุยกันได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับ แล้วก็สำหรับของเราในเทปนี้เนี่ยเหมือนที่บอกไปนะครับว่า อำเภอปากพะยูนร่วมกับเทศบาลอำเภอปากพะยูนครับขอเชิญทุกๆท่านนะครับ ร่วมเที่ยวงานประเพณีลากพระและการแข่งขันเรือพายเพื่อชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเขาจะจัดงานกันขึ้นในวันที่ เก้าถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็งานก็เริ่มกันมาสัก สองถึงสาม วันแล้วนะครับเราบันทึกเทปวันนี้ก็คือวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด งานจะจัดกันขึ้นที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลปากพะยูนนะครับแล้วก็ตรงบริเวณท่าเทียบเรือเทศบาลตำบลปากพะยูนอำเภอปากพะยูนจังหวัดพัทลุงครับในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยเขาจะมีในส่วนของพิธีแห่ถ้วย พระราชทานนะครับแล้วก็ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะมีในเรื่องของการแข่งขันเรือพายแล้วก็มีการแข่งขันเรือพระนะครับการแข่งขันเรือพายเนี่ยรอบ ใครที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยก็รับถ้วยพระราชทานจากกรมสมเด็จพระเทพได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ได้ที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆของงานเนี่ย ชมฟรีเที่ยวฟรีนะครับสำหรับ การเที่ยวงาน นะครับวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นเป็นหน้าที่ของวงฟิลแล้วก็วง เอ็ม ซี ทู ซึ่งผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือวงเน็กไทก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับคืนนี้ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของวงทัพห้าแล้วก็ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของวงดนตรีโรงเรียนหานทองรังสีประชาสรรค์และก็ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของวงโกปี้นะครับแล้วก็วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของวงบอเบิลสามร้อยแล้วก็ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของวงดนตรีโรงเรียนมัธยมเกาะหมาก แล้วก็วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของเอกชัยศรีวิชัยแล้วก็ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของมโนราวาไรตี้นะครับแล้วก็ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของวงก้อยกินนารีเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะไปร่วมงานเที่ยวงานชมงานกันได้เลยนะครับที่ สนามกีฬาเทศบาลตำบลปากพะยูนแล้วก็ชมการแข่งขันเรือพายนะครับเรือพายที่บริเวณท่าเทียบเรือเทศบาลตำบลปากพะยูนอำเภอปากพะยูนจังหวัดพัทลุงนะครับ เก้าถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของข่าวฝากประชาสัมพันธ์อื่นๆกันบ้างนะครับ กับการร่วมกันทอดกฐินสามัคคีที่วัดเขาน้อยอยู่ที่ตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับจะทำการทอดกฐินกันในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับส่วนวันที่ ยี่สิบสอง นั้นช่วงของตอน หกโมงเย็นเป็นต้นไปก็จะทำการสมโภชองค์กฐินนะครับในวันวันวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะทำการทอดกฐินกันนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ไม่สามารถที่จะไปที่วัดได้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะร่วมบุญทำบุญผ่านบัญชีธนาคารของทางวัดเขาน้อยกันได้เลยนะครับเป็นบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า ห้า นะครับเลขที่บัญชี เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า ห้า นะครับก็ชื่อบัญชีวัดเขาน้อยนะครับก็สามารถที่จะร่วมบุญกันได้เลยหรือจะติดต่อกับทางวัดที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ไม่ใช่สิครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า นะครับแล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูน ศูนย์ สาม ห้า สี่ หก หก นะครับก็ติดต่อกับทางวัดได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ที่บอกไปข้างต้นนะครับ แล้วก็ส่วนของการทอดกฐินที่วัดปนรสารามหรือวัดผังสิบห้าอยู่ที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมบุญทอดกฐินกันได้เช่นกันนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ หลายๆท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะไปร่วมบุญที่วัดได้ก็สามารถที่จะร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารของทางวัดได้เช่นกันนะครับกับบัญชีธนาคารธกสนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ห้า ศูนย์ สาม นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ห้า ศูนย์ สาม ชื่อบัญชีวัดปัณรสารามครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้สำหรับการร่วมทอดกฐินสามัคคีที่วัดปัณรสารามหรือวัดผังสิบห้าครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่เป็นตัวของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยเป็นตัวเน็ตแม่มดสปีดไม่ลดความเร็วกดตามรายละเอียดที่เห็นตรงนี้ราคานี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกดตามรายละเอียดตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็สามารถที่กดสมัครกันได้เลยเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็สามารถสมัครได้หมดเลยเช่นกันนะครับราคารวมภาษีแล้วเป็นตัวเน็ตแม่มดสปีดไม่ลดความเร็วสมัครได้ทุกเบอร์ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับทุกเบอร์เหมือนกันเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเป็นเน็ตไม่อั้นลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับก็สมัครกันตามตรงนี้ได้เลยครับหรือคุณผู้ชมจะสอบถามเพิ่มเติมกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ได้เช่นกันนะครับในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายอื่นๆนะครับว่ามีโปรโมชั่นตัวไหนบ้างที่มันเหมาะสมกับการใช้งานของเรานะครับสอบถามข้อมูลกันได้เลยร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับสาขามะนังโทรศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ดนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ ไอ ดี ไลน์ ก็แอดไลน์ที่ ไอ ดี เอส เอ อาร์ อี ดับเบิลยู ยู ที ซี โอ เอ็ม พี ยู ที อาร์ นะครับหรือจะเอาเบอร์โทรศูนย์ แปด สองนี้มาแอดเป็นไลน์ก็ได้เหมือนกันนะครับแอดไลน์ได้สองวิธีก็คือแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรกับแอดไลน์ผ่านทางทางทางของ ไอ ดี นะครับก็สะดวกช่องทางไหนก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ การที่จะเป็นเพื่อนในไลน์ติดต่อ ทางไลน์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะต้องมีหน้าโปรไฟล์เป็นของตนเองแล้วก็ คุณผู้ชมจะต้องมีการโพสต์ในไทม์ไลน์ของคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับประเภทที่ สมัครไลน์มาแล้วเอารูปคนหน้าหมาหมาหน้าคนมาใส่เนี่ยอันนี้คือเขาไม่ไม่รับเป็นเพื่อนนะครับเขาคุยรายละเอียดเสร็จปุ๊บเขาก็จะบล็อกออกจากระบบทันทีนะครับเขาไม่ต้องการที่จะเป็นเพื่อนคนหน้าหมานะครับหรือไอหมาหน้าคนต่างๆเนี่ยเขาไม่ต้องการจะเป็นเพื่อนนะครับก็ฉะนั้นคุณผู้ชมก็ติดต่อกันได้เลยกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับหรือจะ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กับช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมก็ติดต่อได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับในที่นี้มาย้ำของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการ ร่วม ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลากพระและก็การแข่งขันชมการแข่งขันเรือพายเพื่อชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับโดยอำเภอปากพยูนร่วมกับเทศบาลอำเภอปากพยูนครับจัดงานกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ ในวันที่ เก้าถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงบริเวณสนามกีฬากลางเทศบาลตำบลปากพะยูน และก็บริเวณท่าเทียบเรือเทศบาลตำบลปากพะยูนครับ อำเภอปากพะยูน จังหวัดพัทลุงนะครับ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีขบวนแห่ถ้วยพระราชทาน แล้วก็ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะมีการแข่งขันเรือพระด้วย เพราะว่า สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้เราลากพระกันวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ แล้วก็มีการแข่งขันเรือพายรอบชิงชนะเลิศกันด้วยนะครับ ทีมไหนได้ที่หนึ่งก็ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานจากกรมสมเด็จพระเทพได้เลยนะครับ สำหรับทีมที่ได้ที่หนึ่งครับ ส่วนบรรยากาศในงานนะครับ มหกรรมดนตรีก็มีให้ชมกันทุกคืนชมฟรีนะครับ ก็ เก้า ตุลาคมก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วกับวงฟิลแล้วก็วง เอ็ม ซี ทู สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วสำหรับวงนิกไทคืนนี้ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงทับห้านะครับ แล้วก็ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของวงดนตรีโรงเรียนหานเทารังสีประชาสรรค์ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของวงโกปี้นะครับ แล้วก็ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของบอเบิลสามร้อย สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของวงดนตรีโรงเรียนมัธยมเกาะหมาก สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของเอกชัยศรีวิชัย สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของมโนราวาไรตี้ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นหน้าที่ของวงก้อยกินนารีนะครับ ก็ไปร่วมงานเที่ยวงานชมงานกันได้เลยครับ กับประเพณีลากพระและแข่งขันเรือพายของเทศบาล อำเภอปากพะยูนและอำเภอปากพะยูนร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาครับ เก้าถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดพัทลุง